นิทานเรื่องซามูไรกับชาวประมงญี่ปุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ซามูไรคนหนึ่งได้ไปเก็บหนี้จากชาวประมงคนหนึ่ง ขอโทษจริงๆ ข้าเสียใจที่ต้องบอกกับท่านเช่นนี้ ข้ายังไม่มีเงินจ่ายให้ท่าน เพราะว่าปีที่ผ่านมานี้เป็นปีที่แย่เอามากๆ เป็นปีที่แย่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ชาวประมงได้กล่าวอย่างเสียใจ เมื่อซามูไรได้ยินเช่นนั้น ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แล้วก็ชักดาบออกมา เพื่อที่จะลงโทษฆ่าชาวประมงผู้นั้นเสีย ส่วนชาวประมงก็คิดหาทางเอาตัวรอด โดยการพูดอย่างกล้าหาญออกไปว่า ข้ากำลังศึกษาเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ อาจารย์ของข้าสอนไว้ว่า ไม่ควรจู่โจมคู่ต่อสู้ เพราะว่าความโกรธโดยเด็ดขาด ซามูไรได้ฟังก็หยุดชะงัก มองชาวประมงชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆลดดาบลง ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า อาจารย์ของเจ้านี่ฉลาดมาก อาจารย์ของข้าก็สอนเช่นนั้นเหมือนกัน บางครั้งความโกรธก็มักที่จะพรากเอาสิ่งที่ข้าควรที่จะได้มากกว่านั้น หรือดีกว่านั้นไปเสมอ เอาล่ะ ข้าจะให้โอกาสเจ้าไปหาเงินมาใช้หนี้ อีก1 ปีต่อจากนี้ก็แล้วกัน แต่ถ้าเจ้าจ่ายคืนไม่ครบแม้แต่สตางค์แดงเดียวแล้วล่ะก็ รับรองได้ว่าคราวหน้าที่เจอกัน ข้าจะฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน เมื่อซามูไรพูดจบก็ได้เดินจากไป ในคืนนั้นซามูไรกลับไปยังบ้านดึกมาก เขาค่อยๆคลานขึ้นไปบนเตียงอย่างเงียบเชียบ เพราะไม่อยากให้ภรรยาตื่น แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามีคนสองคน นอนอยู่บนเตียงของเขา คนหนึ่งนั้นคือภรรยาของเขาอย่างแน่นอน แต่อีกคนหนึ่งนั้นเป็นชายแปลกหน้าในชุดซามูไร ด้วยความโกรธและความหึงที่ถาโถมเข้ามา ซามูไรจึงได้คว้าดาบ ขึ้นมาหมายจะฆ่าคนทั้งสอง ฉับพลัน คำพูดของชาวประมงเมื่อเช้านั้นก็ดังขึ้นมาในหัวของเขา อย่าจู่โจมเพราะว่าความโกรธเลย ซามูไรชะงักไปชั่วขณะ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดัง ภรรยาของเขาก็ตกใจตื่น พร้อมกับคนแปลกหน้า พอชายผู้สวมใส่ชุดซามูไรหันมา ซามูไรก็ถึงกับตกใจเลยทีเดียว ซึ่งแท้จริงแล้ว ก็เป็นแม่ของเขานั่นเอง นี่หมายความว่าอย่างไรกัน ข้าเกือบจะฆ่าเจ้าทั้งสองไปแล้ว ซามูไรตะโกนถาม ภรรยาจึงได้อธิบายให้ฟังว่า พวกเรานั้นกลัวขโมยจะขึ้นบ้าน ข้าก็เลยขอให้แม่ของท่าน แต่งตัวด้วยชุดซามูไร เพื่อหลอกหัวขโมยก็เท่านั้น หลังจากเรื่องนั้นผ่านไป เวลาก็ได้ผ่านไป1 ปี ชาวประมงเห็นซามูไรเดินมา ก็รีบพูดกับซามูไรเลยว่า ปีนี้เป็นปีที่ดีของข้า ข้าจึงนำเงินพร้อมดอกเบี้ยมาใช้คืนท่าน ซามูไรยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดว่า เอาเงินของเจ้าเก็บไว้เถิด เพราะว่าเจ้านั้นได้ใช้คืนข้ามานานแล้ว นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต อย่าจู่โจมหรือว่าทำร้ายใคร เพราะว่าความโกรธโดยเด็ดขาด เพราะว่าความโกรธนั้นอาจจะพรากเอาบางสิ่งบางอย่าง จากเราไปตลอดกาลก็เป็นได้ ถ้าซามูไรคนนั้นได้ลงดาบไป เขาจะสูญเสียคนที่เขารัก และรักเขามากที่สุดไปตลอดกาล นิทานเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย เมื่อทุกท่านเกิดความโกรธ ก็อย่าลืมนึกถึงคำพูดของชาวประมงนะครับ ความโกรธทำให้หูหนวกตาบอด ความกลัวทำให้เป็นอัมพาต และความรู้สึกผิดนั้นทำให้อ่อนแอ